พี่ตี ตอนนี้เงินเราไม่พอจ่ายพนักงานแล้วนะ
พี่รู้แล้ว เงินพี่เตรียมมาครบแล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่เจกัน ไม่น่ามีปัญหาอะไรไป พี่เจครับ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเราอะ ถ้าที่ผ่านมาพวกผมอะได้ทำอะไรผิดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ ในเนี้ยมีเงินอยู่500,000ครั้งเนี้ย พวกผมมันต้องขอให้พี่เจช่วยจริงๆนะครับ
ไอ้ตี ไม่เชื่อกูอยากจะว่ามึงนะถ้าไม่มีความอดทนพอมันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ อีกอย่างเงินแค่500,000คิดว่ากูเป็นขอทานเหรอ
พี่ฟ้า พี่เจครับ ต้องรบกวนพี่จริงๆนะครับ
ไอ้ตีไอ้พี่ใหญ่คนเก่ง <laughs> กูไม่นึกเลยนะว่ามึงจะมีวันนี้ วันที่มึงตกต่ำอ่ะได้เหมือนลูกหมาตัวหนึ่งดูสภาพมึงสิเหมาะที่ให้คนอย่างกูอ่ะช่วยไหม ไม่เจียมตัวเลยนะประตูอยู่ทางโน้นหยิบเงินของพวกมึงแล้วใส่หัวไว้ซะ
ได้ ขอบคุณนะพี่เจไป
พี่ใหญ่ ตอนนี้เราควรทำไงกันดี
ผมไม่เอาด้วยละ ผมจะถอนหุ้น
มึงพูดแบบนี้ได้ไง ตอนนี้บริษัทกำลังแย่แต่มึงอะกลับจะมาถอนหุ้น
ทำไม ถอนหุ้นแล้วทำไม พวกพี่มีบ้านมีครอบครัวกันหมดแล้ว ลองหันดูตัวผมสิตัวคนเดียวถ้าผมไม่ถอนหุ้นตอนนี้ผมจะเอาเงินที่ไหนไปแต่งเมียเหมือนคนอื่นเขาจะว่าไปบริษัทตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ แล้วผมจะอยู่ต่อไปทำไม จะบอกอะไรให้นะตอนนี้ ผมต้องการแค่เงิน
นี่พวกกู เป็นเพื่อน เป็นพี่น้องกันนะเว้ย
หยุด พี่ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องเพื่อนตอนนี้ผมต้องการแค่เงิน
ได้ ถือซะว่ากู ตาบอด ที่นับมึง เป็นเพื่อนเป็นน้องแท้ๆคนหนึ่ง มึงอยากได้เงินใช่ไหม ตอนเนี้ยทั้งบริษัทมีเงินแค่นี้มึงเอาไปเลย พี่เจครับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่ช่วยบริษัทผมไว้ แก้วนี้ถือว่าผมดื่มของคุณพี่นะครับ
กำไรสวยดีนี่
พี่ชอบไหมครับเดี๋ยวผมเอาให้
ไม่ดีมั้ง
อะไรดีไม่ดีพี่เราก็เหมือนพี่น้องกัน
เหมือนจะหาซื้อยากนะเนี่ย
ไม่ยากพี่รับไว้
ขอบใจมากนะ มาชนแก้ว
มา ฝากมาช่วยกันเดี๋ยวส่งพี่เจขึ้นรถกัน เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน พี่เจเดินดีๆนะครับ
ไอ้ตีมึงรู้ไหมทำไมกูถึงช่วยมึงอ่ะ
เพราะพี่เจเป็นคนใจกว้างครับ
กูเนี่ยใจกว้าง น้องสองมึงอ่ะ ชื่ออะไรนะไอ้ท็อป มาคุกเข่าขอร้องให้กูอ่ะช่วยมึงกูอ่ะเลยยอมช่วยมึงกูยอมใจมันจริงๆเลยเชื่องกับหมาบอกมันคุกเข่ามันก็คุกเข่าบอกมันทำอะไรมันก็ทำอะไร
พี่เจครับ นี่เงิน700,000ผมขอร้องละพี่ พี่ช่วยพี่ตีผมหน่อยได้ไหมครับ
ขอร้องงั้นเหรอ ได้แต่การขอร้องอ่ะก็ต้องมีวิธีที่ถูกต้องของมัน งั้น มึงก็คุกเข่าขอร้องกูสิ ถ้ามึงทำอ่ะกูยอมช่วยพวกมึง
พี่เจครับ ผมขอร้องละพี่ พี่ช่วยพี่ตีผมหน่อยได้ไหมครับ
มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> ครั้งเนี้ย กูจะช่วยพวกมึงเห็นแก่ที่มึงคุกเข่าให้กู แล้วมันยังมาบอกกูอีกนะ ว่าอย่ามาเล่าเรื่องนี้ให้มึงฟังมันบอกว่ามึงอะ รักเกียรติรักหน้าตาไหนไหนไหนกูดูหน่อยสิ
ไอ้ท็อป มึงจะไปไหน
กลับบ้านนอก
ไม่กลับได้ไหม
ตอนนี้ผมก็ถอนหุ้นออกจากบริษัทหมดแล้วไม่ให้ผมกลับ พี่จะเลี้ยงผมเหรอ
เพราะกูรู้ความจริงหมดแล้ว กูขอถามมึงหน่อย มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
ก็พวกพี่มีบ้านมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ ถ้าบริษัทล้มละลายไปอ่ะแล้วครอบครัวพี่จะอยู่ยังไง พี่ใหญ่ พี่ไม่ได้มองคนผิดพี่ไม่ได้ตาบอดใช่ไหม
พี่ผิดไปแล้ว พี่อาจจะไม่ยอมให้นายอ่ะ ถูกย่ำยีศักดิ์ศรีแบบนี้เดี๋ยวพี่จะไปหามันตอนนี้เลย
พี่ใหญ่ ถ้าพี่ไปหามันอ่ะเท่ากับผมคุกเข่าให้มันฟรีเลยนะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ